เอ้าถ่ายแล้วเหรอ สวัสดีค่ะลูก คุณนิชิวา ไม่ได้พบกันนานเลยลูกๆ กลับมาอีกครั้งนะคะ กับเจ๊เขียวค่ะ เจ๊เขียว Good morning everyone. Woo! Grab your hand please. ตบมือหน่อยค่ะลูก เจ๊กลับมาเฉิดฉายแล้วค่ะลูก เป็นไงบ้างลูก ไม่ได้เจอเจ๊มาตั้งหลายปีเลย คิดถึงเจ๊หรือเปล่า เอ้าขัดจังหวะเจ๊จริงๆเลยโอ้ยหมอ ลูกๆ เป็นไงบ้าง สบายดีกันไหม ไม่ได้เจอเจ๊มานานตั้งหลายปีนะ โอ้ย เกือบสามปีได้มั้ง เจ๊ก็แอปแมนตั้งนานนะลูก โอ้ย ว่าแต่ตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างลูก เมาท์มอยกันหน่อย ชีวิตเป็นยังไงบ้างลูก หลายๆคน อุ้ยทำงานทำงานทำงานกันหมดแล้วใช่ไหมคะลูก อุ้ยทำงงทำงานกันหมดแล้ว โอ้ย หาเงิน มีพงมีผู้ อุ้ย อุ้ย มีอยู่กับชนงชนีอะไรหมดแล้วใช่ไหมลูก อุ้ย แต่ละคน คน เอฟ ซี เจ เริ่มมีอนาคตกันละ เด็กๆ โตกันทำงงทำงานกันหมดละ ส่วนเด็กนี่เริ่มเข้ามหาวิทยาลัยกันละ เริ่ม เริ่มจะแอบแซบกันละอ่ะแอบแซบขั้นต้น มหาลัยนะลูก เจ๊ก็แอวผู้ชายไปเรื่อยเลยลูก เก็บความสุขไว้ พอทำงานมันจะแอวเยอะไม่ได้นะลูก เพราะว่าเดี๋ยวโดนเจ้านายด่า เจ้านายนางชอบขัดขาลูกค่ะลูก เดินถึงอุ้ยขัดขาค่ะลูก อุ้ย เจ๊ก็ต้องแอบแมนค่ะลูก อุ้ย นางก็มาเตาะแต่เจ๊ เจ๊ก็แบบ ครับ ได้ครับพี่ ในใจ ในใจก็คิดในใจ อีชะนีขยะแขยงออกไปเลยนะ อุ้ยชับชับอารมณ์มันนะหนูรู้ไหมลูก หนูรู้ไหมลูก เจ๊ก็จะมาเมาส์มอยเล่นๆแหละ ขำๆเมาส์มอย อี พี หนึ่งแหละ เดี๋ยวเจ๊ก็จะพักแล้ว ตอนนี้มันดึกแล้วล่ะ เจ๊ก็ไม่อยากรบกวนเวลาลูกมาก มันก็จะตีหนึ่งกว่าแล้วล่ะลูก เจ๊ก็เดี๋ยวเจ๊ต้องไปดูลูกผู้ชายก่อนนอนแหละ เจ๊ชอบดูผู้ชายมีซิกแพค เจ๊ก็ลดหุ่นอยู่เนี่ย เจ๊ก็ผอมเนี่ย เจ๊ก็อยากมีซิกแพคเหมือนผู้ชาย เผื่อผู้ชายเขาจะมาหลงเจ๊มาก โอ้ย ช่วงนี้ผู้ชายขาดตลาดลูก เข้าใจหน่อย ชะนีเอาไปกินหมดเลยลูก โอ้ย หรือให้เจ๊กินสักคนสองคนบ้างค่ะลูก เจ๊ชอบแซนด์วิชลูก เจ๊ชอบแบบแซนด์วิชแบบลูก ซิกแพคลูกไปเลยละลูก โอ้ย อย่าพูดเลยลูก คืออย่างนี้ค่ะลูก อ่า หนูหลายคนนะลูก ใช้ชีวิตใช่ไหมลูก หนูหลายคนเจอปัญหา หนูหนูหลายคนน่ะ พวกเธอหลายคนน่ะ เจอกับชีวิตที่มัน เจ็บปวดรวดร้าวใช่ไหมคะลูก เจ๊เข้าใจค่ะลูก แต่หนูก็ต้องเข้าใจเจ๊ด้วยนะลูก เจ๊อยู่กับหนูตลอดเวลาไม่ได้นะลูก เจ๊ก็มีงานของเจ๊ แอวผู้ชายก็ต้องแอว ดูแลที่บ้านก็ต้องดูแล ธุรกิจที่บ้านก็ต้องดูแล เพื่อนๆอีก ลูกๆ ลูกๆ ลูกสาวเจ๊อีก โอ้ย เจ๊นี่สารพัดสารเพ เต็มมือไปหมดแล้วค่ะลูก มีสิบมือก็ไม่พอค่ะลูก โอ้ย เจ๊งานเยอะค่ะ ทุกคนเองก็งานเยอะเหมือนกับเจ๊ใช่ไหมลูก เรียนก็งานเยอะ ทำงานก็งานเยอะ ส่วนคนที่เกษียณก็ต้องคอยเป็นที่พึ่งทางใจให้ลูกหลานใช่ไหมคะ คะคุณพี่ๆทั้งหลาย เจ๊น่ะ แอบหวังนะ แอบหวังว่าคนที่ดูเจ๊ทุกคนน่ะ จะมีอนาคตกันค่ะลูก อนาคตอ่ะ ไม่ได้อนาคตอนาครนะคะลูก อนาคตคือแบบไปไกลค่ะลูก เช่น บางคนเปิดร้านอาหารก็ขอให้ลูกค้าเยอะตอนเนี้ย ลูกค้าเยอะๆค่ะลูก โอ้ย นับเงินก็เป็นฟ่อนเลยค่ะลูก อุ้ยนับเงิน รวยอะไรประมาณเนี้ย ใครทำคลิป YouTube นะลูก หนูทำคลิปไปเลยนะลูก เชื่อเจ๊ ทำไปเลย อาทิตย์หนึ่งใช่ไหมคะลูก หนูลงไปเลยทุกวันค่ะลูก ห้าวัน คือง่ายๆคือหนูก็ตั้งระบบสิคะลูก ทำเจ็ดคลิป สี่วันก็ทำไปเลยอัด สามวันหนูก็พักค่ะลูก เออ ไลฟ์สดชิลๆไปลูก อุ้ย ทำคลิปทำอาหารชั่วโมงเดียวตัดอีกชั่วโมงสองชั่วโมง เทียบกับคนที่ทำออฟฟิศหน้าธนาคารแปดชั่วโมง หนูเครียดน้อยกว่าเขานะคะลูก และอีกอย่างหนึ่งนะ หนูที่ทำงานอ่ะ หนูต้องตื่นเช้าไปทำงานใช่ไหมคะลูก ส่วนคนที่อยู่ต่างจังหวัดก็ต้องตื่นเช้าเหมือนกัน แต่เพียงแต่ต้องฝ่ารถติดไงคะลูก หนูตั้งใจทำงานนะลูก หนูฟังนะ ใครที่เขาไม่ดีกับเรา หรือพูดไม่ดีกับเรา เราก็ไม่ควรไปสนทนากับเขานะคะลูก หนูรู้ไหม เจ๊อ่ะมีคนพูดไม่ดี ดูถูกเจ๊เยอะแยะ เจ๊อ่ะเป็นตุ๊ด เจ๊เป็นเกย์ค่ะลูก เจ๊ชอบผู้ชาย เจ๊ก็กินผู้ชาย ใครมาหลายคนแล้วค่ะลูก โอ้ยแอบกินผู้ชายไปเรื่อยแหละ เนี่ยแต่ไม่บอกกิน เจ๊ชอบกินเงียบค่ะลูก พูดเลยน้ำลายไหล เห็นซิกแพคผู้ชายไม่ได้ โอ้โห แล้วต้องแบบ แบบหน้าอกแบบจับแล้วมันแบบแน่นๆนะ โอ้ยเจ๊ชอบ เจ๊ชอบค่ะลูก โอ้ย เจ๊ก็โดนดูถูกค่ะลูก โอ้ย ดูถูกดูแคลนจากคนรอบข้าง เจ๊ไปไหน เจ๊ก็ต้องแอคแมนตลอดค่ะลูก เก็บกดมาตั้งนานนะคะลูก แต่หนูก็รู้ไหม หนูรู้ไหมลูก ชีวิตคนเราอ่ะ ไม่ว่าหนูจะเป็นเพศชาย สวัสดีครับ เพศหญิง สวัสดีค่ะ หรือ หรือหนูจะเป็นกระเทย เป็นกระเทย เป็นกะหรี่ เป็นได้เลย ไม่ต้องรอนะคะลูก ว้าว อย่างนี้นะคะ หนูก็ต้องจำไว้นะคะลูก โชว์ซิกแพคเจนิดนึงค่ะ ขอ ขอแล่นๆหน่อย กระเทยค่ะลูกกระเทยค่ะ อยากจะโชว์มากกันนี้แต่ติดเหลืองค่ะลูกไม่ได้เจ๊จะโชว์ให้กับผู้ชายของเจ๊เท่านั้นผู้ชายในสต็อกเจ๊อะโอ้ย ล่อยหลอไปหมดเลยค่ะลูกพอโควิดมาผู้ชายก็ล่อยหลอไปหมดเลยค่ะเจ๊หิวเหลือเกินค่ะลูกขอบอก ไม่ว่าหนูจะเป็นเพศอะไรนะลูกขอให้หนูรู้ไว้นะลูกนะ หนูอะตั้งใจทำมาหากินนะลูกจากคนที่อับน้อยมาก่อน ทำมาหากินนะลูกทำงานเก็บเงินอะไรที่ยังไม่จำเป็นหนูอย่าซื้อนะลูกถ้าหนูยังไม่มีเงินถ้าหนูยัง ทำธุรกิจหนูยังมีเงินไม่มากพอหนูเก็บเงินก่อนนะลูกถ้าเจ๊ง และต้องไปกู้หนี้ยืมสินใครมันจะเป็นภาระต่อจิตใจหนูนะลูกเจ๊เป็นห่วงนะ จริงๆยิ่งเราเป็นกระเทยเหมือนกันอ่ะเจ๊เข้าใจนะลูกกระเทยอ่ะยิ่งไม่มีเงินอ่ะตกอับยิ่งกับหมาข้างถนนนี่นะลูกขนาดพอมีตังค์นิดนึงผู้ชายยังไม่เหลียวแลเลยผู้ชายก็หนีไปมีชะนีกันหมดนะลูก เจ๊อึดอัดผู้ชายก็น้อย น้อยช่วงนี้งานก็เยอะช่วงนี้เจ๊ก็ ช่วงล่างเจ๊ก็เหือดแห้งเจ๊ต้องการการ การเติมเต็มจากผู้ชายค่ะลูกเข้าใจไหมลูก เพราะงั้น ช่วงเนี้ยหนูตั้งใจนะลูกเป็นชะนีเป็นผู้ชายเป็นกระเทย เป็นทอมเป็นดี้เป็นสารพัดอะไรหนูเก็บเงินนะคะลูกเก็บเงินเยอะๆ หนู มาอยู่ใกล้ๆกันนะ หนูเก็บเงินนะคะลูกแล้วเดี๋ยวหนูอ่ะจะได้มีเงินเยอะๆเก็บเงิน ใครที่ว่าอะไรหนู หนูไม่ต้องไปสนใจเขานะลูก หนูตั้งใจทำมาหากินของหนูไปอ่ะเดี๋ยวหนูก็จะแบบเชื่อสิ เชื่อสิมันอาจจะมีอุปสรรคบ้างอ่ะแต่รับรองของเนี่ย มันจะกลับมาตอบแทนหนูในอนาคตแน่นอนค่ะลูกเชื่อเจ๊สิ เจ๊เป็นห่วงหนูๆทุกคนนะอยากให้หนูๆทุกคนทำงานเก็บเงินมีเงินกันเยอะๆแล้วก็ใช้จ่ายกันอย่าง โดยที่มีเงินเก็บเอาไว้ลงทุนในอนาคต เราก็ไม่รู้นะคะลูก เจ๊อยากให้หนูทุกคนอ่ะเอารวยๆกัน เข้าใจไหมคะลูก ลูกพอมีรวยทุกคนก็จะสบาย เป็นห่วง ถึงได้เตือนนะคะลูกแล้วก็อย่าไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครนะลูกนะ ส่วนผู้ชายอ่ะ inbox มาหาเจ๊ได้นะเจ๊ก็รับ inbox ตลอดล่ะ ชะนีก็ไปไกลไป เจ๊แบบขาดแคลนอ่ะขอผู้ชายขอแบบ six pack นะ ขอมาเติมเต็มจิตวิญญาณของกระเทย กระเทยตัวสูงๆคนนี้นะครับถึงกระเทยคนนี้ อาจจะไม่ได้เป็นกระเทยที่ สวยมากแต่ก็เป็นกระเทยที่ แซ่บนะขอบอก ผู้ชายจะต้อง แซ่บถึงใจแน่นอนค่ะลูก ลูกๆ เดี๋ยวเจ๊ไปก่อนนะ แล้วเดี๋ยวรอบหน้าเจ๊มาใหม่ เจ๊จะมาแบบกระปิดกระปอยก็นับว่าเป็นการเปิดศักราชว่าเจ๊กลับมาแล้วแล้วกันนะคะลูก เจ๊กลับมารักผู้ชายครั้งนึงค่ะลูกไอ้ไอ้แบบอึดอัดมานานแล้วค่ะลูก ในที่สุดฉันก็ได้กลับมาเฉิดฉายอีกครั้ง ผู้ชาย inbox นะคะ เจ๊ ซิกแพคกำลังปั้นซิกแพคอยู่นะคะลูก ไปก่อนนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย さよなら 皆さん こんにちは さよなら จ้าแป๊บนึงนะ เฮ้ย cut แม่งกูแอ๊บตั้งนานเนี่ยมึงบ้าปะกูก็แอ๊บเนียนเกินเนาะ เออ กูต้องยอมแหละฝีมือกูแม่ง ใช้ได้จริงๆ เนอะว่าปะกูก็แอ๊บเนียนนะอืม I thought I playing as a gay role as perfect.